อากาศทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเลาะห้วยเนาะบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้อยอยู่ห้วยเด้อตอนนี้ข้อย ลงมากับทีมงานเนาะอึกกระทึก ลงมาหาปลาพี่น้องเอ้ยมาตึกปลาเนาะถือว่ามื้อนี้มาตึกปลา มาติดตามนำกันพี่น้องว่าว่าสิได้บ่เนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอ้ยข้อยสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ห้องเด้อนี่
ไปขอ
สายห้วยอันทหาวบ้านโพนเดือเนาะเมืองอุทุมพรสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง บรรยากาศเด็กสีลมๆพี่น้องเอ้ย นี่ ทางทีมงานเรากำลังอ่า อะไรอยู่นี่ หมด โปรลิปโปรลิปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นางน้ำพี่น้อง มีอยู่สองคนเนาะผู้หนึ่งเลย ไปทางพุ่นเลยเด็ดๆๆ แฮกับผู้ละดังเลยพี่น้องเอ้ย เป็นได้หนาวบ่เฮ้ย
บ่หนาวปานใดมะนาวลูก
มึงหนาวลูกเนาะ
คนคิงลูก บ่หนาวบ่หนาว
บ่หนาวปานใดพี่น้อง
คนคิงลูก
มาคิงมังนาวคิงอยู่ลูก มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ลงมานี่สิได้บ่พี่น้องนี่มานี่เลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ปลาปกพี่น้องเอ้ย ใส่เลยตัวหนึงว่ะ
ตัวหน้าแล้ว โอ้ยำมาอีก
เออดิ ปลากดพี่น้องนี่ ปลากระบอกใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ปิ้ง นี่มาเบิ่งนำกันนี่อยู่ของนี่ ที่หามาได้มื้อนี้นี่ข้อยสิไขให้เบิ่งเด้อ ว่าสิได้หลายปานใดเด้อ เด้พี่น้อง นี่ทุกคนนี่ มานอยู่ใดนี่ พอได้อ้อพอได้แกงแรงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาขาปลาเนี่ยเฮานี่แหละ ปลากดเนาะ เบิ่งสิยอเบิ่ง โอ้ประมาณโลหนึ่งพี่น้อง
ปักปีอยู่เลย
ประมาณโลหนึ่งเด้อ ล้างก่อนบาทหนึ่ง ล้างขาวๆก็สิให้เบิ่งให้เบิ่งใหม่ มาไขเบิ่งใหม่บัดนี้ อืมนี่ปลาขอนะพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย พี่หัว
มันมันพี่น้องนี่นี่นี่
วัดแห้ง
สิเฮ็ดกินแลงพี่น้องเอ้ยสิแกงเอาว่ะ เอาให้ท่านกินข้าวแลงกันมาเด้อ สิเฮ็ดสู่กินนี่ไผบ่ทันได้กินข้าวแลงเด้อ สิแกงสิดอกผักบัวพี่น้องเอ้ยยามนี่ ผักบัวกำลังเป็นดอกคักเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่นี่มือหน้ามาเฮ็ดคลิปมาไงวันนี้ นี่ มือหน้าที่มาเฮ็ดคลิปหักหักมาอันนี้
นี่บาดด้วยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ สิขึ้นแล้วแหละมันค่ำแล้วมันหนาวพี่น้องเอ้ย บ่ไหวมันหนาวโพดนี่ทีมงานเฮาก็หนาว ลมก็อู้อู้อยู่พี่น้องเอ้ย แห้งค่ำและแห้งลม ไอ้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องขึ้นไปเลยสิถ่ายให้เบิ่งเวลา แกงเนาะหน้าตามสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อ